สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน
โอเคครับสวัสดีครับอยู่ผมเลยคือคือวันนี้ผมก็จะมาเล่น map เอ่อ Ultimate United นะผมอาฮ่านะครับผมก็จะมาบอกวิธีหา Omnitrix นะผมเออหายังไงนะ Omnitrix เนี่ยก็รีวิวไปด้วยแล้วอ่ะบอกสอนหา Omnitrix ไปด้วยนะครับ แล้วก็มาดูโมเดลนี่เดี๋ยวโหมีโมเดล Ultimate Spider Monkey Ultimate Jet Ray เป็นอย่างนี้เหรอแบบเนี้ยโคตรเท่อย่างมาสค์ไรเดอร์นะเพื่อนๆดู Ultimate ไอตัวน้ำ Ultimate Land Ultimate Big Chill ตอนคุมผ้าโคตรเท่เลยวะ ฮิมังกรซอก็เท่จัดเอ๊ะอะไรเนี่ยฮะอะไรเนี่ย Ultimate อะไรอะ Ultimate ทันจิโร่นะครับผมจะบ้าบอกระมังนะครับเอเลี่ยนเอ็กนะครับผมนี่อันนี้แคนนบอลโห Ultimate ที่บัสเกมนี้โคตรสวยอะ Ultimate Swarm Fire Ultimate ที่มันก็เอ้ย Ultimate Four Arm Ultimate Echo Echo นะครับผม อ่าแล้วก็ Omnitrix นะโหมีเพียบเลยไม่ต้องพูดหรอกเยอะละ นะครับผมก็จะไปสอนหาเอ่อไอ้นี่กันเลย Omnitrix นะครับเพื่อนๆนะครับผมเข้ามาที่เกมนี้นะครับผมมันจะมี ตามจุดเลยนะครับผมอ่ามันจะเป็นเป็นไอ้นี่นะลูกกลมลูกกลมๆสีแดงๆนะเออนะครับมันจะเป็นลูกกลมๆสีแดงๆเขียนว่า N แล้วก็ทับ R นะครับ อ่า นั่นแหละเพื่อนๆเกิดมาก็เพื่อนๆสามารถเดินไปเดินไปโดยชนชนตรงนั้นแล้วมันจะกลายเป็นชื่อเพื่อนๆนะครับเพื่อนแล้วก็เพื่อนๆก็จะได้ Omnitrix มาแบบนี้เลยนี่แต่ว่าแขนผมใหญ่เกิน <laughs> มันมันแดก Omnitrix เข้าไปอีกแล้วอะทำไมแขนผมมัน กิน Omnitrix อีกแล้วอะเพื่อนๆเนี่ยนะครับผม มันมีไอ้รถของไอ้นี่ด้วยนะเออโคตรเจ๋งอะไอ้ที่มันเป็นการ์ตูนเหมือนการ์ตูนเบนอะการ์ตูนแบบว่าลูกพี่ลูกน้องเบนอะนะครับที่มันใช้อุปกรณ์แล้วก็แปลงร่างเป็นอะไรได้อะเออนะครับอันนั้นก็เจ๋งดี แต่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูเอเลี่ยนนะครับผมนี่ กดกดตัว R นะผมเป็นการเป็นการเลือกเอเลี่ยนนะครับถ้ากดอีกอีกทีหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็น อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ กดตัว R ปึ๊บ กดตัว R รัวๆเฮ้ยผมเคยแปลงร่างเป็นไอ้ four arm string fire รอบหนึ่งอะมันแปลงร่างไงวะ ผมกดตัว R เนี่ยสองทีนั่นแหละ นะครับที่กลายเป็นที่กลายร่างเป็นที่กลายร่างเป็นไอ้เนี่ย string fire arm อะ string arm อะ เอ้ยฮัลโหลฮัลโหลเพื่อน ทำไมมันไม่แปลงร่างวะ โอ้โอเคนะครับผมช่างมันช่างมันโอเคเราแปลงร่างโชว์ปกติเนี่ยปุ๊บกด T นะผมกดตัว R เอ้า เมื่อกี้เลือก Hip Blast ทำไมกลายเป็น String Fire ล่ะ โอ้สุดยอดเลยวะเกมสุดยอดจริงนะครับ ก็ skill ก็อาบินนี่คือกด spacebar สองทีนะเพื่อนๆอืม นี่ skill skill ก็กดตัว E ตัว R อ่าตัว R ตัว T มันกลับร่างเดิมนี่หว่าชิบหายละ เจริญพรญาติโยมแต่ถ้าแต่แบบแอนิเมชันกับร่างแปลงร่างสวยนะครับ นี่ไงรถไอ้รถคันเนี้ย โอ้แบตเตอรี่อ๋อมันขึ้นมันขึ้นแบตเตอรี่ low ด้วย นะครับอ๋อแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นี่แบตเตอรี่อยู่ทางทางด้านขวาของจอนะ mastery นี่อยู่ข้างล่างนะครับอ่าการที่เพื่อนๆจะทำอันไอ Omnitrix ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาบอกผมจะมาสอนนะผมว่าทำยังไงนะฮะจริงๆมันก็มีตัวที่คุยในนั้นนะครับในป้อมเบ็นเท็นอะนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับแต่เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมสอนผมก็ขอสักหนึ่งร้อยไลค์เยอะไปปะวะ นะขอสักสักหนึ่งร้อยไลค์ถ้าใครอยากให้ทำแบบนี้ต่อนะครับเออ เราไปดูสิ เอ่อ ฮิปบาร์อะฮิปบาร์ยังไม่ได้แปลงร่างเลยเอ้าเป็นสติงไฟแก โอ้ my gosh เมื่อกี้ก็เลือกฮิปบาร์ไม่ใช่เหรอ นะครับเออแล้วกลับร่างใหม่เอาอีกแล้วแบตแบต low แกคือแปลงร่างกลับทุกทีนี่คือแบต low ตลอดเลยนะครับ ไอ้นี่ประตูอะไรอ่ะอ๋อไอ้นี่ประตู ประตูไอ้นี่ประตูดีเอ็นเอเอเลี่ยนเออประตูแบบใหญ่ๆแบบโหใหญ่เท่าบ้าน นะครับเอาใหม่เอาใหม่ แปลงร่างเป็นฮิปบาร์เอ้ยแล้วทำไมมันปรับเป็นสติงไฟโอ้ อยากจะซัดหน้าคนทำอเมทิกไว้ เริ่มร้อนแล้วแล้วก็ต้องมารออเมทิกมันรีโอ้สุดยอดเลยว่ะเฮ้ย ใช้ใช้ หืม โอ้โหแบบ อะไรครับคุณใช้เซลล์สมองส่วนไหนคิดนะฮะเออ ปรากฏเป็นฮิปบาร์แล้วจะแปลงร่างเป็นไอ้นี่ทำทำทำเตี่ยอะไร เนี่ยฮิปบาร์ใช่ไหมดูนะกดตัวที อะไรอาร์กติกกัวน่านิวเอเลียน เออเจริญพรทญาติโยม ต่อยต่อยต่อย ต่อยต่อยเตะนี่นะผม skill skill Q skill Q อุ้ยเฮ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 ้ยเจ๋งเจ๋ง skill E นะครับนี่ skill skill E ก็ฉีดได้ด้วยนะ เดินสิเพื่อนอ่ะ bug อ่ะ bug อีกแล้ว ฉีดนะครับผมฉีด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  กลับร่างเดิมดีกว่าไป ถ้าจะถ้าจะถ้าจะแบบขนาดนี้นะ เออแล้วมันติด bug อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะทำไมเราเห็นจุดอ๋อมันน่าจะเป็นจุดบอสหรือบอลหรืออะไรสักอย่างเกิดนะเพื่อนๆอ่าแล้วแบบนี้ก็จะมีเอเลี่ยนใหม่เกิดด้วยนะครับผมถ้ามันเกิดมามันจะมี alarm เตือนข้างบนเป็นแถบแดงๆนะครับว่ามีเอเลี่ยน เอเลี่ยนที่ไหนไม่รู้มาบุกนะครับ แล้วก็จากการที่ผมเจอมันจะเป็นเอเลี่ยนน้ำตัวสีแดงๆนะครับผมเออแล้วก็ฆ่าไปเราก็จะได้ ดี เอ็น เอ ของเขามานะครับ แต่ตอนนั้นคงจะต้องมีออเมทิกออเมทิกก่อนเนาะ ใช่ อ่ะแล้วก็แปลงร่างกันต่อเลย ปึ๊บเป็นฮิปบาร์เป็นโฟอาร์มอาร์กติกกัวน่าตัวใหม่ เอ้ยนี่เอ้ย นะครับผมนี่นี่นี่ มีผมได้ขี่รถไอ้นี่แล้วรถรถรถลูกพี่ลูกน้องของเวนนะฮะเออโคตรเท่อะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง hybrid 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 attack มีมีไฮบริดเกิดใน map ใช่ปะ เอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นนู่นไฮบริดอยู่นู่นเอ้ยไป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 ตีไปตีไปตี ฮิบาสฮิบาสฮิบาส แปลงร่างไปที่บาสนี่แหละต้องฮิบาสแล้วเออนี่ไป กด Q นะผมบิน Q ในการบิน เอาแล้วเราไปไหนแล้วไฮบริดอะ ฮัลโหล อ๋อไฮบริดอยู่นี่ นี่ไง อิว skill E ตูมพลังไฟ skill R ปูมปูม อุ้ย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  เอาตายเลยโดนฆ่าตายเลย skill E ยิง ตูม ตูมยิงนะครับยิงไป อืมยิงไปยิงไป อืม เอ้ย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  เอาเอาเอาเอ้ยเอ้ยเอาตายเลยเหรอโดนอะไรอะ โดนอะไรตายอะ โอ้โหไม่เข้าใจเลยเกมฮัลโหล ฮัลโหลเอ้าเอ้า เฮ้ย อะไรอะ มาทำไมอะตรงเนี้ย What What are you doing What are you doing here I I want to go to the here I I here I saw <laughs> ทำไมไอ้ทำไมผมมาตรงนี้ คือคืออะไรมันคืออะไรมาทำไม โอ้ I don't know เลยเพื่อนๆนะครับผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่าตรงนี้มามาเพื่ออะไรนี่ มาแล้วทำไมนี่ เออนะครับ ผมงงอ่ะนะผมงง นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคนะครับมาทำไมตรงนี้ เอ้าไปออกเฮ้ย โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้ เออ Diamond Head Diamond Head เป็นไง มันจะเป็น string fire ให้ได้เลยเป็นอะไรวะเฮ้ย กดตัว T แล้วมันเลื่อนไปเป็น string fire มันน่าไหมเนี่ยฮะ เอ้ยเฮ้ยเอ็กโคดูดูเนี่ยเพื่อนๆอยากได้จัดเลย เพื่อนๆต้องนี่นะผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาบอกในคลิปต่อไปแล้วกันคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้ มาเล่น มาเล่นไอ้แบบนี้ให้ดูนะผมเออ ฮิปฮิปบาร์ก็เท่อยู่นะ เดี๋ยวดู forearm สิ forearm forearm อ่ะเปลี่ยนสิเฮ้ย ถึงตัวไหนแล้ววะน่ะ อาร์ติโกนา อ้าวค้าง เจริญพรเถอะญาติโยม นี่ฮิบาร์ เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว ดู forearm นะผมบ้าง forearm forearm อืม เออดีดีดีจริงๆ กดตัว Q นะผมจะเป็นการยิงเลเซอร์นี่ กดตัว E ก็จะเป็น อัปเกรดเราสิงเราสิงอะไรเขาได้ไหม ไม่ได้นะครับเอา เออเอาเอาเอาเฮ้ยอะไรอะ ทำอะไรอะ เป็นเป็นอะไรไปแล้ววะนะ เอ้ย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  นะครับโอเคเพื่อนๆคลิปนี้ไปประมาณเท่านี้แล้วกันโอ้โหโอ้โหโดนละโดนซัดละเขาเป็นหุ่นยนต์ไปแล้วเออแตกแตกตายแตกตาย แล้วผมไปตีเขาเหรอ โอ้ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเออ นะครับคลิปนี้มีมาเท่านี้แล้วกันถ้าใครอยากให้เล่นเกมที่ต่อผมขอสักเออ เอาห้าสิบไลค์ก็พอแล้วนะผมเออเยอะร้อยไลค์เยอะเกินนะครับ ห้าสิบไลค์นะเพื่อนๆไว้เจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้เพื่อนที่นี่จ้าไปแล้วจ้าเออผมก็สอนหาไปแต่ต้นคลิปนะผมเอามิทิกหายังไงนะ นะครับก็จะเป็นลูกแดงๆแล้วก็มีคำว่า เอ็น อาร์ ทับนะครับเพื่อนๆไปเดินไปชนมันก็จะได้มาแล้วนะครับออมิทิกเกมนี้นะ โอเคไปแล้วจ้า